เปรตสัมภเวสีในคืนนี้มอบหน้าที่ให้กับ อาจารย์แม่ครูตลกจื้นตีนเปิม รับบทเป็นเปรตสัมภเวสีดวงใจบทม้วนกับละครลำในท้องเรืองเปรตสัมภเวสีคนดีระลึกชาตินกแก้วสำราญหมอลำดีมีสกุลนำเสนออีกฉากหนึ่งครับ
แม่งก็เปลี่ยนไปได้ห้องจังซี่ไปไหนอ่ะ เอาเงินจิค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อาจจะมือเปลี่ยนจี เว้ย แล้วก็ ว้ายหมาเสียหมาหอนว้าย ว้าย โอ้ยขอบคุณมาเจี๊ยบมาหอนอย่างมือนี้ มาหอนอย่างมือนี้ โอ้ย แค่ แค่ หอดใส่หน้าเหรอ สุบสุบันมาหอนมาหอนในมือนี้ มาเนี้ย เอ๊ะหมาตัวไหนมาหอนคือแท้ คืนนั้น เป็นคืนที่หนาวเหน็บ ผู้หญิงคนนั้น เขาเดินไปในชายป่า เขาเดินไปในชายป่า เขามองเห็นเหมือน เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างคลองน้ำเขาสงสัยเขาเลยเดินไปดูทั้งกลัว แต่ก็อยากเห็น เขาก็มองไปเดินตามเงานั้นไปเดินตามเงานั้นไป ก็เลยตื่นซ้ำฝัน อาจารย์คะ พ่อละข่อยปวดเหี่ยว เอ้า เป็นเปรต เปรตที่ดีเด้ ในเรื่อง หัวหน้าให้เป็นเปรต แต่ว่ามื้อนี้มาเงียบมาเหงาแท้เปรต
อีเปรตเฝ้าล่ำเถาะ
เอาเปรตก็ให้ล่ำเจ เปรตก็ให้ล่ำจีอ่ะ โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณอะไรที่เปรตนะ
เอาเปรตมาล่ำก็ต้องล่ำตัวเนาะ
เอาเปรตบ่ล่ำเนาะ
เปรตมวยก็ไปตีมวย
ให้เปลี่ยนล่ำเนี่ย ก็ขอบคุณแฟนเหนือใจ ว้าย
หาเมื่อเอาก่อนอันพระเอกแม่นไปรับได้ยังไงเอาก่อนเปรต
โอ้ย
ก่อนเก่าๆน่ะนะเปรตมันมักล่ำ
อีเป็ดหลงเสียง เหมือนทางไก่ไก่เป็นไก่น้ำเอ้ยใส่ไก่เป็นคุณ ขึ้นลงไปสู่ท้องสาแล้วจังหวะตก นาสนานับมือสวย
กระเทยควายนับมือแพ้ ผู้ใดมาสังกาเป็นกระเทยแต่ว่ายันพ่อแม่สู่จังไงคนตี ซุ่มเกิดว่าเบิดศาสตร์ วาสนานับมือสวยของค่อยนับมือใหญ่ของคนนับมือหน่อยของข่อยผัดบอมี เสียงบ่ดีปานใดแล้วแนวกระเทยมันเสียงใหญ่ ได้เหล่าขาวจะขวดน้อยเสียงข่อยจังสิดี นี่ผู้ใดเอาไปใส่บาตรให้กินจะเจอบ่น้อเหล่าขาวเนี่ยเนาะ เป็นว่า คนตายไปแล้ว ก็จังมือนี่เพิ่นเป็นบุญเป็นทาน เป็นบุญหยังอุทิศส่วนกุศล ทำบุญหาผู้ตาย ผู้ตายอยากกินเหล้าจังสี่เฮ็ดจังไดเขาเสียไปท่านน้ำไผ่ผู้ตายจังสี่ได้กินบัน ท่านให้หลวงพ่อติ ตายฮะนี่สิบ่ปวงอาบัติที่เบิดเศร้าซะเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อเงียบเหงา ปกตินี่ ผีหลายหลายจึงปอบกะไหล ผีกระโดงเอิ้นผีหยังโบลืมซื้อมัน ผีใกล้สวัสดิ์วันศีลวันพระวันเพ่งเหรียญสีปุ่นข้าวสากญาติกันว่าสันซุปผีบ่มีญาติ ผีก็มีหลายสาขาอาชีพ ความใจ
โอ้ยอีห่า
แป๊ก
เอิ้นทำไมเอิ้นทำไมเอิ้นทำไม
เดี๋ยวเฮ็ดไหมบ่คือให้ตื่นบ่คือครับ เอามาไหมมันตื่นบ่คือแม่
ทำไมเด้อสัน
เฮ้ยตื่นเนี่ยมันตื่นเชียมใส่ปอบมันจะได้เนาะ เอ้ยสิได้ไหมเนาะใครคือ
เอิ้นทำไม กำลังรักกินไก่วัดอยู่พี่น้อง <laughs> เมื่อสองตัวแล้ว
โอ้ยอีปอบเอ้ย บางแน่ปอบอะไรบางวันจะหันเนี่ย
สแต็กว่าขี่
กินบ่จี
เรา
แม่นบ่ ลักสแกกลูกนิมิตหลวงพ่อว่าน่ะ เงือดให้ ปอบ
เออ
ปอบเอ้ย
เออ
เอา ให้กูถามความรู้สึกบ้างแน่
ว่าจะได้ว่าจะได้
ก็สิบ่ได้เกิดดอกนะ
ว่าได้เกิดง่ายดอกไปว่าตายยุ่งสิล่ะเบื้องหน้ารถผมว่าโอ้ยเจ๊
จะไปว่ามันเป็นหน้าที่เขาจ้าง600ไม่ได้ให้มันเฮาน่ะ
มาเฮาคือเถอะไฟเราเป็นหมา
โอ้ยกระหมาเขาทำไงล่ะ ปอบ
เออ
มึงไปยังตั้งใจ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนที่ว่าผู้ฟัง
เบ้าโดน
ไปล้ำบ้านนั่นไปล้ำบ้านนี้ข่อยอยู่น้ำผีซ่าจังหวัดไม่ไง ล้ำบ้านนั้นล้ำบ้านนี้ให้เราได้ขายน้อยบัดเนี่ยข่อยก็เอิ้นเอาเอิ้นเอาก็บัดเนี่ยขายหลงแดงเป็นปอบบัดนี้ไม่ไง
บอกมึงเอ้ย
มึงเป็นยังตายแต่อีปอบ โอ้ยกูเอ้ยอีเป็ด เดี๋ยวข่อยหลงซื้อเจ้าของ เป็นตั้งแต่ไหนอีเป็ด
อย่าให้กูเลยหลายบนหลายถ้าเป็นเปรตถ้าเป็นปอบหลายทำมึง
หลงนะเฮือ
เบาเรียกความเก่าความหลังก่อนที่ตาย
เอามึงบีเฮ็ดหยัง
ตั้งแต่ ฉันเป็นคน สวย ผู้ใดมาเห็นกันอยาก
เดี๋ยว ถามก่อน
กำลังอิน
สูตรดินมึงเอามาแต่ใส่ก่อน
กูกำลังสิเล่าให้ฟังนี่แม่อีปอบ
ตีเดี๋ยว หยอกประจ๊ะ
หยอกยัง
มีแล้ว
เอาที่สบายใจแล้วกัน ว่ามวนมันก็เฮ็ดไป
หมาน้อยนี่แม่ หยอกว่าพี่น้อง โตดี ดี
เออเอา
ไม่เห็นหีมันจะพัทยาอีปอบนี่
เปรตมันปอบ
เอออันเฮ็ดพวกความกันนั่นแหละ โอ้
เออเอา
ฮู้
เออ
หมาน้อยนี่แม่
หมาเฮากินข้างหลังงานกูน่ะ
เอาลำมาดิ
พอใจไป
เจ้า
ปวดพ่อให้ ก่อนฉันจะตายเป็นเปรต ฉันเป็นผู้หญิงที่สวยงดงามฮะ พ่อจันดา แม่วันนา เลี้ยงดูฉันอย่างดี ลอยมึงซึ้งน้ำกูเนี่ย
เอากูก็ซึ่งปะนั่นตัว เอาเมียจะคือมีแบ่งเดียว
รัก
สี่เคิงสิแม่
ได้แค่คำบาปประลม ฉันจะ ย้อนเวลาให้ได้ไหม ก่อนฉันจะตาย ฉันเป็นผู้หญิงที่สวย เป็นอย่างฉันก็ได้กลายเป็นเปรต
เอากูขี้เดียดปากอีนี่
ฉันฆ่าพ่อ ฉันตีแม่ ฉันไปขอเงินมาได้ ฉันก็ตีนแดงมัน ฉันก็เสียบาปบุญคุณโทษ ตายแล้วไปเป็นเปรตฉันไม่เคยเสีย
แต่ว่ากูตายแล้วเป็นอย่างหนึ่งดิ
เป็นอย่าง
กะลี ตายไปแล้วก็จะเป็นผีกะลีอยู่พี่น้องเอ้ยข่อยละเบีย
จะก็เป็นจังได ถ้าเกิดว่าย้อนเวลาใดนะ ฉันจะสร้างแต่ความดี ฉันจะรักพ่อ ฉันจะรักแม่
โอ้ยปากอีนี่มันคือห้องกับครูไปพวกเหมือนกัน
แต่ว่ามันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ มึงรู้จักบ่ สุดที่กูได้มาเนี่ย
เมื่อมาแต่ใส่
เปลี่ยนจังไดคือใส่สุดแบบนี้
เป็นอย่างที่ใส่สูทแบบนี้เกย์
บอกคำเก่ากำลัง
เป่าสู่ฟังด้วยใหญ่
กูก็เป็นกะลี
โอ้หูแล้ว
โอ้ยบอกว่าที่ในหัวละลัดปั๊บอีกว่ามึง กูเป็นกะลีเก่า ตายกูก็ตายทุกนี่มึงหูจักมาว่ากูเป็นยังตั้งตาย
เป็นหยัง
มึงอยากหูอีนี่
เอออยากรู้
โอ้
โอ้ย
บัดที่ตายจะได้แช่นเข่าตายวะดิเวลา
ผีสุขอมเงยแขนเขาตาย
ตายจะไหนมันเป็นเปลี่ยนกระบอก โปรดได้โปรดอ่าน บอกเอ้ย
เออ
ไก่หอดมันเพ่งเดือน10แล้วเพิ่นปล่อยผีปล่อยสาง
มึงอยากเขาสาก
ไปรับเอากองบุญกองกุศลที่
กูกระวางสั่นเหรอ
ลูกเต้าเล่าหลานญาติวงสหาย
เออ
เพื่อนทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาผู้ตาย
เออเฮ็ดเพียกูเนี่ยเด้อ
แต่ว่าเดี๋ยว ปั๊บ ปาด มันคือบ่เคยเห็นหากินคำทิศแท้ มึงอย่ามาหากินคำทิศแกทิศเปียกกับทิศปอบเด้อ ปาดมึงสกล้าขันมานั่งซี่มาใส่
พี่สาวนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะตอนมาเงินไม่เป็นเปรตหรอกค่ะ ตอนมาเงินเป็นนางฟ้านะคะ จ้า ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะล่ะเด้อให้ได้ผัวผู้หูให้ได้สู้ผู้ไถเงินเด้อ เอา บอกความจริงเนาะก็เคยกินในปทุมเดียว
โอ้ยรับ ฝ่าลำฝ่าลำปฏินี
เอา ไม่ได้รับไปแล้วว่าซี่ดีแล้ว นี่จี หากินคำเช็ดแค่เนี่ย บอกเคยเห็นจะจีมันมาจากมันบินมากจริงเนี่ย
อ๋อ
บินมาไม่ยังเนี่ยไม่ยังเนี่ย
ข่อยหู้แล้วข่อยหู้แล้ว
เขาเอิ้นว่ายัง
นกพิราบ
อย่ามานกพิราบเถิดมันคือป่าพยุนชนะแม่นอ
ป่าพายุรุ่นไหนมีปีกใหญ่
ถ้าแล้วท่านผสมมีหาเมือง เฮ้ยหนามันคือหญิงคู่แท้
อย่าไปหยอกมันแห้งหลายลูกมันสีรู้แล้ว
บ่แม่นลูก
ไม่ยังไงน่ะ
ขี่ก็หนา
บัดใดแตกที่หันบัดแตกว่าขี่
หมุนด้วย แปดกันหลังวานบกใส่เขา เพิ่นผีจริงเนี่ยผีจริง
ผีจังไหนอีหาเบือ
เอ้ามันผีจริง
กูมาขายกระดงด้วยเนี่ย อุตส่าห์หาบดงขามสีมาขาย
เอ้ามาขายกระดง ว่าเป็นผี
บัดไหนกูลือ
ลืมยัง
หาบกระดงขามสีมาได้รถมาต่ำตายอยู่ฟังอีกฟังหนึ่งของสีนั่นแหม
โอ้ยอีปอบสูตรมึงไอ้หือ
เขาทามาดีดีดอกที่จะหังไง อ้าวผีมันจะใส่อีกก็ได้
นี่แหละนี่แหละเขาเรียกท่านขุน
ท่านขุนจริงอ่ะ
คุณมาอะไรเจ้าคะ
อันสู่เจ้ามาจากโน้นไหนนี้
นั่นน่ะ
จึงมารอยวารีเป็นหมีโม
เออเอา
ดูดูไปก็ขายพวกฮิปโป
หรือว่าเจ้านี่คือนลินปิงปาร์ตเรามาแต่เชียงใหม่พุ่นตัวพะเนี่ย
เฮ้ยมาไก่ได้ดีแล้วขี่เรือดำน้ำมาบอกค่ะ
ท่านกูว่าตายเนี่ยกูได้กับลูกพ่นอะไรสู่
นี่
กูได้ไปเดินแบบแค่ไม่แก่นแล้ว มา
ว่าจังใด
ไปหยัง
มานี่
ไม่หยังหล่ะ
อีปอบ
เดี๋ยว ลืม
เนี่ย
ปาด เดี๋ยว
ไม่ยัง
จุดถวายเจ้าทีก่อน
โอ้ไหวอ้อย่อคู่ติ
มาเด้ออย่ามาหาต้องลูกต้องหลานเด้ออยากหยังกะอยากมาเข้าฝันเอา
จุดให้มันติดจุดให้มันติด จุดบัติดมันเป็นปอบไปสามเจ็ดอีปอบมึง ปอบ
เสียงอยู่ใสเสียง เอาขอเสียงหน่อยเร็ว
พูดแต่ว่าเขาขอเสียงอีปอบมึง
ขอเสียมนะครับ
ไม่เอาไปหยังนอกบัดนี้
สิไปขุดแง่ปิ้งแลง
หวย
ช่วยคนท้องแห้ง บ่อยากกินแกงหน่อไม้ จำได้บ่หนอเสียมนี้เป็นเสียมผู้ใด วันนั้นเห็นสันเอาไว้ มองเห็นอยู่ใต้ต้นคอย ขี้ดินแจนแจนคิดอยากมีแฟนคนซอย
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
หาแง่ได้หน่อย
เป็นหยัง
หูน้อยแต่คน
เป็นเพราะเอียงไรทำใจ
นานนาน
อย่า ปืนมาปืนมาปืนมา นี่แหละมันลงมาจากภูเขียวอ่ะ
ไม่หยังล่ะ
เห็นที่ออกข่าวอ่ะ
เอ้ย พวกเปรตสัมภเวสีอยู่ซื่อๆพระฤาษีมาแล้ว
ออกข่าวช่อง 7ช่อง 3ไล่ๆสิล่ะมันลงมาจากภู
มันเป็นตัวนี้ทีล่ะ
แต่ที่ตัวนี้ตัว
หยอกเจ้าเล่นล่องใจเจ้าเบิ้งมันสิเย็นจังน้ำมันจะร้อนจังไฟสิดอก
นาง
เออ
บัวเอ้ย
อยู่ซื่อๆเดี๋ยวอาตมาสิโผดผาย
ฮะ
ตัวผมนี่มีน้ำวาพระฤาษี บวชได้30 ปีท่องสัพพีบ่ท่านใด
บวชให้ยังสัตว์
โอ้ยผู้ข้านี่คือพระฤาษี มาจับพรรษามาหลายฟ้าหลายปีมาแล้วเปรียบสัมภเวสีหลายหลายหาไม่ออกแม่ตนผู้ใดสีมากกับมาจ้าคนเขายานหลาย
หลวงพ่อ
แม่นหยังละเปรต
เปียดมีตัวเดียว
เปรตมีตัวเดียว
มันทางมีปอบน้ำ
โอ้ยนั่นละ
ปอบกับกระหัง
อยู่วัดอยู่ว่าก็อยู่ซื่อๆอย่าไปหาหลอกหาหลอนคน
ไหนมาขายกัน
เอาก็ได้หรอกมันจะแค่เด่น
ขันคนบ่มาถ้าบุญสิได้กินหยัง
โอ้ยมีแต่คนหลอกผี
มันบ่แม่นบ่ได้กินตั้งแต่ผีเด้อ
ไม่ยัง
พระก็บ่ได้กินคือกัน โอ้ยหาลังมืออีพ่อแม่เอ้ย
อ๋อหลวงตา สันตาบักไม่ขี้เขียวคือแมงบงเหรอนะ
หลวงตาเอ้ย อาจารย์สิมามื้อนี้มีเรื่องปรึกษาบัดทอ
คือวัดเฮานี่บ่คือวัดอื่นเด้
มันเป็นหยัง
จังไดล่ะ
การเทศการคว้างวัดคว้างว่าก็บ่คือวัดอื่น
ว่าสัตว์
มันเป็นจังได
อาราธนาศีลก็บ่คือเพิ่น
เอาว่าจังได
เอ้า
ถวายท่านก็บ่คือเพิ่นเด้
พระวาในเพียง
อาราธนาศีล ถวายท่านก่อนเนาะ
ถวายท่าน
แต่
มะยังพันเต
มายังพันเต
จำพวกหอยทะเล
จำพวกหอยทะเล
ซื้อมาเป็นถุงเป็นถุง
ซื้อมาเป็นถุงเป็นถุง
เครื่องปรุงอย่าได้ขาด
เครื่องปรุงอย่าได้ขาด
ขวดละ12 บาท
ขวดละ12 บาท
คือน้ำกินหอยแครง
น้ำกินหอยแครง
มาเจอกับเหล้าแดงยาจามะสันตัว
เจอกับเหล้าแดงยาจามะเมาปะนี่หลวงตา
เจอเอาไป
วัดนี้จังไดอุ้ย
อันนั้นก็บ่คือ
อันไหนบ่คือหลวงพ่อ
ก็เดินมาได้ก็ให้ศีลแม่ออกแม่
ให้ศีล
แม่ออกว่า
ให้ศีลให้พรน่ะ เอาว่าได้
มะยังบันเตวิสูงวิสูงลักขณาคายะเนี่ย อ้าว
คอยบ่ได้บวชเจ้านะ
จังสั้นแล้วบวชโดนไรบ่ได้ว่าจักเทียแม่ออกบ่มากข่อยก็ลืมตัว
ของเก่าบ่เราก็ลืมจังซี่ดอกเบี้ย
อันศีลห้ามาจังสิได้ศีลห้า
ศีลว่าจะได้อีกหลวงตา
เอาเป็นแลบตัว
ฮะ
อาปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ตะข้ามาวัดแล้วก็ไม่เป็นไรอทินนาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเขานอนหลับลักแม่มาลงไปกาเมห้ามไม่ให้เล่นสูผมก็ไปซาอุเล่นแม่มาลงไป สาไม่ให้พูดเท็จแต่พูดทำเท็จแล้วก็ไม่เป็นไรสุราห้ามไม่ให้กินเหล้าถ้าไม่ได้ซื้อเขากินแม่มาลงไปตีกับมารีตีติดก่อนหาแม่มึงตีพี่กระหัง โอ้
ดนตรีมันก็เป็นตาฟ้อนโพด
เอาไปเนี่ย
แล้วพ่อเอ้ย อันเรื่องปรึกษาเป็ดปรึกษาดิคือว่าจังซี่ดอก
ปรึกษาแนวใด
เรื่องเวรเรื่องกรรมเดี๋ยวนี้เสียเบิดแล้วล่ะอันไหนก็เสียเบิด
บ่เสียจังใดมันถือ
ไม่เห็นกับเกิดกับเจ้าของแล้วมันทุกข์ทรมานซะเหลือเกิน
โอ้
เกิดก็สิบ่ได้เกิดอยากกินหยังก็บ่ได้กิน ก็เลยว่าใกล้ฮอดเพียงเดือน10แล้วบุญเขาสากญาติพี่น้องสิไปเฮ็ดบุญให้บ่เขาสิมาวัดมาว่าเขาสิมาเฮ็ดบุญพ่อเขาสิได้กินได้อยากว่ามาจอบปึงสันได้เดียวเนี่ย
ขั้นสั่นเข้ากับไหว้พระถาซะก่อนเนาะ ไหว้พระถาก่อน
เจ้าค่ะ
แต่แต่แต่ละแต่ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธเอหิปัสสิโกโอปะนายิโก
โอนัง
เดเวทิตโพ บินโยหิติตัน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 
เอ๊ะหลวงตาเฮ้ยจะกะเกรงใจพาเลี้ยงนี่เป็นหยังเจ้าค่ะ
โอ้ยหลวงตาเอ้ย
มาวัดจังไหนก็จะให้
ก็จังสี่ตัว
เป็นเปลี่ยนของที่สวนเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนจังไหนมันเป็นม้วนปานเนี่ย
สมัยใหม่เนาะมันต้องคึกคืนตัว
นี่ล่ะที่มาของใส่สบงและทรงพลัง
มา โอ้ยอยู่วัดตัวนอพระเอ้ย
พูดแล้ว เอามันเสียง
จังมาฟังเด้อไทยสัตตาไทยพี่น้องไม่พี่น้องไก่พี่น้องไก่มาฟังไว้ยาสิไล
ว่างหันเสียงจิ้งหรีดห้องอยู่บัดนี้ โอ้ยสงสัยสิได้
ไฟสิเว้าเลี้ยงไม่คือไม่ไผ่เสียงไผ่ขันเอาไปสารไส้กะไส้ดีพ่อไส้
สงสัยสิได้กินแล้วเด้อมื้อนี้
เว้าเลี้ยงพอใหญ่ไหมอาชีพเล่าขายไม่มีเมียซื้อเขาไม่ผ้าเมียเขาแต่ป้าไม่จนเล่าไข่แม่ใหญ่ไข่
ตัวเรื่องไม่กูคืออยากแต่ว่า
พ่อใหญ่ไม่ก็จังได้เอาหมอใหญ่มาไว้ครอบว่าเล่าเสียใจแม่ใหญ่ไข่เล่าเป็นไข่
เฮาเป็นผีเพิ่นบ่เห็นเฮา
หมอใหญ่มาจวนใกล้ถามถอไข่ว่าไข่ไปถอไข่ปากก็ได้แนวค้นไข่ได้แต่ไอ
แต่แม่นแล้ว
หมอก็เลยดูได้ว่าเราป่วยทางในบอกให้ผัวหนีไก่พอใหญ่ไม่อย่ามาไกล
นี่แผนแล้วบ่
หมอใหญ่นอนหงายไห้แม่ใหญ่ไข่นอนหงายไห้หูจักใจของหมอใหญ่หมอไล่แก่ส่งไว้ยับไปไกลแม่ใหญ่ไข่ ยับไปสีดให้หมอเริ่มปล่อยเข็มไม้นั่งลงไปว่าท่านใดแม่ใหญ่ไข่เลยเศร้าไข่
โอ้ยาดีครับหมอ
ก่อนสิไปเท่าไข่จับมือไว้แสดงความดีใจอยากย้ำไหนให้มาไม่เข็มของหมอถึงใจทั้งใหญ่เงาใส่ได้หมอแท้งให้ว่าอุ่นใจกระจังว่าแก้มไม่ใหม่เท่าไข่ไข่ไข่
โอ้บ่ลงมวนแต่ว่าบัดนี้นะ
โอ้ หวัดดีหลวงพ่ออาตมาไหว
โอ้ย อาตมาว่าจังได อาตมานี่มันเป็นคำท่านโตของพระ ผู้ขาสันตัวสิมาอาตมาจังได
ว่าผู้ขา
ว่าผู้ขาสันแล้ว
โอ้ยจังไหนก็บอกอาตมาเอาต่ออาตมาบ่ฮู้
ขึ้นนมัสการกันเอาโอ้ยมาไปก็ได้ก็หลงหน้าหลงหลังตัวละ
หลวงพ่อ
ว่าจังไดมาจังไดน้อไม่ออก
โอ้ยเห็นนี่หยังเมาอยู่กับผู้ใด
ได้ยัง โอ้กระบอกกับนี่ละทางในอยู่นี่ละ พวกเจ้าเหลียวบ่เห็นดอกเป็นจังไดก็มีแนวมาจังหันจังเพี้ยนบ่ก่อนบ่มีไม่ออกแม่ตนไหลเราได้เดี๋ยวนี้โอ้ยหิวแห้ง
ว้ย ตายหลวงพ่อมาท่านได้สันเข่าที่เมาอยู่เดียวเนี่ย
ว่าท่านได้สันมาเจ็ดมือเราได้ยินแม่ออก
อะไรเนี่ยดูเนี่ยอันหลวงพ่อ
แม่นหยังน้อ
หลวงพ่อสันเพชรบ่เนาะ
โอ้ยแนวมักตัวเผ็ดๆฮะ
บ่เพชรหลังดอก ได้แก้วมาอยู่
ได้แก้วมาอยู่ว่าติ โอ้ยดีคือกันล่ะแก้วก็ได้
โอ้ยนี่อันแนวมากกว่าง่ายง่ายมานั่น
อันแก้วนี่มีปิ่งปลาปิ่งเนื้อบ่น้อ
โกงกันนะ ฮะ
แก้วนี่มันมีปิ่งปลาปิ่งเนื้อบ่
โอ้ยบ่มีหรอกมีแต่แก้วนี่ละมียังไงถ้าแตกกับถ้าแตกก็เสียงเดียวเนี่ยเป็นพระที่เทศกินคือพระแท้
ก็ฮอดท้องแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เออสันยังกระสันดอก
หลวงพ่อ
ว่าจังใดน้อแม่ออก
โอ้ยมาน้ำกันเนี่ย
มาแนวนี้มีแบบใดมีแนวเกียงแถลงไขแบบใดเว้ามาโลด
คือจังชีผ้าเท่านี้มาเนี่ยผู้ขาเนี่ยบ่ใครนี่ดอกเพิ่นเป็นเจ้าของเงินเจ้าของคำเพิ่นว่าอยากมาเฮ็ดบุญจะมาศึกษา
โอ้ โอ้ โอ้ยดีละโยมเอ้ยมีใจใส่ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา
คือจังสี่เดี๋ยวค่ะหลวงตาผู้ขาว่าสิมาปรึกษาหลวงตาเบิ่งว่าผัวของผู้ขากับลูกของผู้ขาก็ตายไปโดนแล้วว่าสิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาลูกนี่เด้อค่ะหลวงตา
ไม่จังใดละแม่ออกเอ้ย โอ้ยมันก็ดีแล้วเนาะ
สิมาปรึกษาหลวงตาเบิ่งว่ามื้อใดหลวงตาสิว่างค่ะหลวงตา
ได้มือได้เว้นไปล่ะ
ได้แล้วเมื่อนั่นน่ะ
มือใด
แต่ว่าจังซี่เว้ากันศึกษาว่าผู้ขาไม่เห็นศาลานี่สภาพหลังน้อยแท
พ่อครับ ผมไป้หอดบ้านวัดหน้าคุณนะ
มื้อจักคำน่ะแม่แล้ว
หลังหน่อยแต่แล้วมันบ่มีผู้สร้างผู้เฮ็ดเนาะ
ไก่ไปดูนี่โดนไก่ไป
ผมลักไปแล้วบ้านวัดหน้าวัดหน้ามาวัดวัดป้านี่ละ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ผู้ขาว่าที่สร้างศาลาไหม
วัดป้าบัน นนจำปานี่ละ
โอ้ดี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 
โอ้ยพ่อก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าเพิ่นเป็นสิเป็นบุญสิเป็นบุญ
อันนี้เฮ็ดสั้นเดียวนี่ผู้ขาว่ามันน้อยโพด
มันน้อยวะติ
เทศสองสั้นบักไงเลย
ปาดโอ้ยดีพูดแล้วไม่ออกเอ้ย
แม่ครับพ่อครับ
ใจผู้ขามันกว้าง
เอาเทศบุญหาลูกกับผัว
ผมสิพาไปเบิ่ง
ได้มือได้เว้นไปละได้มือได้เว้นสิเฮ็ดได้สร้างไป
มื้อใด
พ่อ
แม่แล้ว
ได้แล้ว
วันที่เท่าใด
เอาออกไม่คำหนึ่งวันพระ
เอาออกไหมมันขับหนึ่งคือวันพระเนาะบัดนี้
เอาออกไม่คำหนึ่งวันพระละ
15 คำบ่แม่นติแม่ออก
แล้ว
เฮ้ย16 ค่ำ 15 ค่ำกับวันเม่นตัวเนาะ
ติโอ้แม่นข่อยก็ลืมตัวละเนาะโอ้ปวดโดนหลายข่อยก็ซับหลงหน้าหลงหลังสับสน
จังสั้นแล้ว
พ่อครับแม่ครับ
ตัวละ เสียงผู้ใด
อดนสิพาไปเบิ่งเมียผมเด้อในศาสตร์ตะกี้นั่นน่ะผู้ดีก็ยังงามงามอีท้องกาวก็ยังอายบ่
หลวงพ่อ หลวงพ่อคือหลัง
เจ้าหาใจว่าอีท้องกาวบนหลักลูกทุ่ง
เอาหลวงพ่อนัดผู้อื่นมาเฮ็ดบุญน้ำดอกจีคือเสียงคนมาแซวแซว
หลวงพ่อคือมีญาตินิยม
ในใจหมายประสงค์ตา
เสียง
พอมีหวังบ่ยอมปล่อย
แม่ข่อย
คอยว่าว่าน้ำตาลอ้อยไปมือเล็กมือน้อยก็เงียนหมองบอนหอม
ไหนมาเนาะ
แม่
ใส่ขนมหวานล้อมบ่ยอมห่างไกลตาหินศิลาของแข็งก็ก่อนลงแรงนะ
เอาเอา
มาทางนี้มาทางนี้มันพูดไหนมาล่ะ
อยู่วัดนี่ติล้น
อ่ำเมียเขาก่อน
ฮะ
สาวคนงามกะคงแท้พาลมหวานผู้ชายอ่อย
เฮ้ยเขาว่ากูผู้งาม
ข่อยห่วงเมียข่อยก็ต้องมาแล้วเนาะได้ยินว่าวัดหน้ามาวัดมาว่าแม่ผู้บ่าวก็ต้องหลายแล้ว
ใส่ผู้สาวเจ้าล้นนี่ ใส่ผู้สาวเจ้า
อยู่แถวนี่ละพอจะเบิ่งดีๆโลด ทุ่มกันไว้บ่ปล่อยมีใจต่อยเว้าเกี่ยวสิคุ้มขาไหลไป
จังที่ผู้สาวอยู่นี่
นอกจากตายท่อนั้นจังสิปล่อยนางหนี
กูได้ผัวกูก็ได้เมื่อนี้ล่ะ
เอาชีวิตไปเดิมพันที่ว่ามันคงคุม แผ่นรับกลุ่มเพียงนี่พอถึงที่ได้ทา แมงมาบินอยู่ฟ้า บ่มีหมอมปากอึ้งยาง ในคราวนี้ พ่อครับ
ใส่ผู้สาวเจ้าน่ะใส่มันคือบ่มีผู้สาวจังคน
โอ้ยสาดแต่กีดนะเนี่ยผมผู้ดีผู้งามคืออย่างเจ้าข้างในไปเห็นผู้สาวเลย
เจ้าเห็นว่าเฒ่าเจ้าไปยืนเบิ่งดูล่ะไม่มีว่าผู้สาวน่ะ
แม่ แม่ครับผู้เดก็ยืนโคโลอยู่ผู้เด
คือว่าเคยได้ผัวจักเทื่อกันนี่
ใส่
นั่นแม่แม่จะว่าเห็นตีผู้ใส่เสื้อสีชมพูผู้งามแม่
กูก็บ่ได้ผัวจักเทื่อ
เอา
ผู้นี้ติละ
วันหน้าหุ่นแม่ครับวันหน้า
เออเอา
วันหน้าน้องลา
ใส่วันหน้า
วันหน้าน้องลา
เว้ย
วันหน้า
เดี๋ยวบักลาบักลา
เอา
ปัดพ่อเดี๋ยวหน่อยจะได้มาปากแข็งเดี๋ยวเนี่ย
จะได้มาปากแข็งครับคุณยาย
เป็นหยังคือว่าจังซี่ลูกหลา
แม่ป้า
เดี๋ยว
มันมาตาใสจังมาเอิ้น
เขาเฒ่าไปแห้งแล้วจะมาเอิ้นน้องลาน้องลา
เอา
น้องหลาจังสั้นแม่เฒ่าเลยได้ลูก
จังไหน มึงไปจังไหนมาจังไหนบ้านเกิดเมืองนอนบ้านพ่อเมืองแม่บ้านผังไทยแม่บ้านแพ้ไทยปือบ้านพื้ผาว่าบ้านต้องผาขี่บ้านผีผาเงี้ยวโคก
นี่เดี๋ยวพอผมแหม
โคกแม่มึงอยู่ไส
เนี่ยอีพอเป็นพยากำนัน ยี่บ้าน
ว่าจังได
วังหินนี่แม่กำนัน
ใช่ข่อยบอกก่อน
พอกำนัน
บ้านวังหินไหมครับพวกเขากับตำบลวังหินคือกันตัว
กำนัน บ้าน โอ้
ถ้าข่อยนี่ก็ยัง ว่าลูกเป็นบ้าอยู่นี่ถ้ามันมาเนี่ยมันว่ามันมีเมียอยู่แถวนี้
เดี๋ยว
ฟังมันบอกก่อน
เจ้าเป็นกำนัน
แมน
โอ้มาน้ำหี
โอ้
ครับ
โอ้
พาลูกมานี่
โอ้บ้านวังหิน
ขอบคุณครับ
มาฟังผิด
หามเมื่อกวนว่ากำนันมาน้ำหีไปไหนบ้าน
มาแล้ว
วังเอา
เจ้าจำผมว่าได้อีหลีนี่บ่
เดี๋ยว
แม่เร็ว
มึงจะมาเอิ้นกูป้าจังไหนมึงมาจังไหนไปจังไหน
เอา เจ้าเป็นพี่สาวของวันหน้าผมก็เอินเจ้าป้าตัวแม่ป้า
อ๋อจักเพื่อนยี่หลีตัว
มันแม่นผู้ใดล่ะแม่เร็ว
วันหน้าไม่อายกอดเนี่ยโอ้ยก่อนสิเฮ็ดบุญก็ได้
เจ้ามาเอิ้น หาลูกหลา อย่ามาหากอดผู้เฒ่าผู้โถตอนลูกหลาบักหลามาแต่ใส
เฮ้ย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  รถตาย
ไม่อยากพอ
คือว่าจังสั้นลูก
เอายานี่มันไปมักกูเบาซ้ำหน่อยตะหึงอีกอะ
มันบ่แม่น
โอ้ยแม่แล้วก็ได้เนาะ
มันบ่แม่นหุ่นโตดอก
มันมาบ่เคยไปใส่จักเทื่อจังไหนสิไปหามักบ่าวเด็กๆเล็กน้อยเนาะ
รุ่นนี้ต้องพอพี่ต้องพอพี่
เจ้าก็หาเว้าไปทั่ว
พ
รุ่นนี้ต้องพอได้ลูก
อครับ ไม่ได้อีแม่ก็คือกัน
เดี๋ยวพอกำนันกับแม่กำนันมานี่ก็หนังเจ้ามาพี่กันนุ่มมาเบากันนุ่มมันเป็นจังไหน
ไปแล้วเดี๋ยวผมบอกกับอีพอกับอีแม่กันเด้อพอผมเสียเพราะถิ่มแถวดอก
ฮะ
ผมเสียเพราะถิ่มแถว
ว่าทีมแถว
เจ้าสิว่าผมมักสาวเถาพันบ่แมนแต่เจ้าก็ยังเอาอีแม่น่ะเด้
โอ้ยห้ามเอ้ยบ่แม่นแม่มึงนั่นแต่กี้บ่เป็นจังซี่เด้ผู้ดีเด้
เราอยู่ไฟบ่ได้ติ
บ่แม่น
ลูกเจ้าซื้อว่าจังไหนกันไหนจังว่า
แต่กี้ เดี๋ยวข่อยเว้าลูกข่อยฟังก่อน มันสิได้พอ แม่นั่น ตะกี้พ่อนี่บ่เป็นได้กับแม่มึงเด้
เออเอา
ได้กับลูกเรา
แสดงว่าเจ้าสีแม่เฒ่าตัวกันว่าสั่น
มันหนีจากนี่บ่ได้เด้อล่ะ ไปทรัพย์สินเจ้าก็สิเป็นเจ้าของแต่ตัวเนาะ
เอา เป็นอีหยังนั่นไล่เอาไปลืมเด้อนมัสการครับ
พระ
ผมก็เห็นสิ
ก็เห็นสายตาบ่ดีไหมครับเพราะว่าเคยเห็นผู้สาวสนิทแล้วนี่